สวัสดีครับผม Sarawut On Train นักเดินทางบนรถไฟ วันนี้ผมอยู่ที่สถานีชุมพร ซึ่งก็กำลังรอขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางที่ สี่สิบสี่ นะครับ ต้นทางสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เนื่องจากว่าผมไม่ได้มาถ่ายที่สถานีชุมพรนาน แล้วก็รวมถึงคลิปรถไฟนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับ ช่วงนี้เนื่องจากว่าผมติดภารกิจ ในเรื่องหลาย ๆ อย่างทั้งเรื่องงานแล้วก็หลาย ๆ อย่างนะครับ ก็เลยไม่สะดวกถ่ายเลย จริง ๆ ผมมีแผนการเดินทางนะครับ ภาคต่อการเดินทางขบวน สองห้าห้า นะครับ จากสถานีชุมพรไปสุดปลายทางสถานีหลังสวนนะครับ จริง ๆ ก็จะเป็นวันนี้แหละครับที่ผมจะเดินทางไป อันนี้วันนี้แต่ว่า ไปไม่ทันนะครับพอดีมีธุระ เลยทำธุระเสร็จไม่ทันนะขบวนรถออกไปซะก่อน ก็เลยยกเลิกแผนแผนการเดินทางไปเลยนะครับ ผมจะพูดติดขัดนิดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ ที่นี่หน้าสถานีนะครับอาคารสถานี เดี๋ยวผมตัดภาพไปที่ชานชาลานะครับ วันนี้ดูค่อนข้างเงียบเหงานะครับ ไม่ค่อยมีรถ ขับผ่านมาเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนชานชาลานะครับ ตอนที่ขบวนรถมานะครับผมจะกดถ่ายอีกทีหนึ่งครับ ข้างหน้านี้ครับจะเป็นชานชาลาที่หนึ่งนะครับ ที่อยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์แบบ ส่วนของชานชาลานะครับ ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม ก็จะเหลือของส่วนของงานวางรางทางที่หนึ่งและทางที่สองนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีการเตรียมพื้นที่แล้วนะครับ ในเรื่องของพื้นที่ดินการเคลียร์พื้นที่นะครับ
สถานีชุมพรในชานชาลาที่ สาม ต่อไปนี้ เป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศที่ สี่สิบสี่ รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีสุราษฎร์ธานี สุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์เดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ กรุณาจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา รอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ สาม ค่ะ Attention please, the coming train in Chumphon Station is the Special Express Train number forty-four from Surat Thani to กรุงเทพอภิวัฒน์ Platform three. Thank you.
ขบวนรถด่วนดีเซลรางนะครับผมขบวนที่ สี่สิบสี่ นะ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์จะเข้าจอดในชานชาลาที่สามนะครับ ตอนนี้ก็มาใกล้จะมาถึงสถานีแล้วนะครับ วันนี้ขบวนล่าช้านิดหน่อยนะ ไม่ได้เสียเวลามาก เสียงเครื่องยนต์ดีเซลดังมาถึงผมเลยนะครับ ในกล้องอาจจะไม่ได้ยินนะครับ ช่วงนี้มีการปรับเปลี่ยนเวลาบางขบวนนะครับสำหรับสายใต้ จากขบวน หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ จะต้อง มาถึงสถานีชุมพรเนี่ยก่อนขบวน หนึ่งเจ็ดสอง ได้มีการปรับให้ขบวน หนึ่งเจ็ดสอง มาถึงสถานีก่อนขบวน หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ คันนำหมายเลข สองห้าสามห้า ครับ คันกลางหมายเลข สองห้า สองหนึ่งสองหก ครับ ขออภัยครับ คันท้ายเป็นหมายเลข สองห้าสามสาม รู้สึกว่าจะ สีเอี่ยมเลยนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมพรที่นี่สถานีชุมพร ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมพรก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถกรุณาดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำลงจากขบวนรถที่ถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะคะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สามขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศที่ สี่สี่รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีสุราษฎร์ธานีสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ Attention ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ทางสถานีชุมพรได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศที่ สี่สี่ รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีสุราษฎร์ธานีสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ออกจากสถานีชุมพรแล้วค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมพรไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีปะทิวมาปะมะริบางสะพานใหญ่เป็นสถานีต่อไป สถานีชุมพรในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและประสบแต่ความโชคดีขอบคุณค่ะ
ออกตัวแล้วนะครับสำหรับขบวนรถด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารอถ่ายขบวนต่อไปกันครับ มาแล้วนะครับสำหรับขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกแปด ต้นทางสถานีกันตังปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ กำลังจะเข้าในชานชาลาที่สามนะครับ วันนี้ขบวนหนึ่งหกแปดทำเวลาได้ดีนะครับปกตินี่จะเป็นขบวนที่ก่อนหน้านี้ ล่าช้ามาตลอดนะครับ วันนี้มาต้องเรียกได้ว่าเกือบตรงเวลาเลยนะครับ ไฟหัวรถจักรส่องสว่างมากเลยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ หัวจักรที่ทำขบวนวันนี้เป็นหัวรถจักร อันสตอมหมายเลขสี่สองสองหนึ่ง คาดแดงครับเครื่องแคท วันนี้มาลองถ่ายหน้าขบวนกันสักขบวนนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ บริเวณนี้มีแสงส่องเข้ามา มากกว่า ก่อนก่อนหน้านี้นะครับเพราะก่อนหน้านี้ตรงนี้จะมืดมากเลย นี่อาจจะมืดต้องขออภัยด้วยนะครับ ขบวนรถเร็วหนึ่งหกแปดได้หัวจักรอันซ่อมหมายเลข สี่สองสองหนึ่งทำขบวนครับ เช่นเดิมนะครับ ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ สำหรับสถานีถัดไปที่ขบวนนี้จะหยุดรับส่งผู้โดยสาร เป็นสถานีปะทิว สถานีมาดามฤทธิ์ครับ แสงมืดหน่อย มืดไปเยอะเลยต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าลองถ่ายมุมนี้บ้าง มาแล้วนะครับ ขบวนรถด่วนที่ แปดสิบหก นะ นครศรีธรรมราช กรุงเทพอภิวัฒน์ กำลังจะ เข้าจอดในชานชาลาที่สามนะครับ วันนี้ขบวนรถด่วนที่ แปดสิบหก ตรงเวลานะครับ ทำเวลาได้ดีเลยวันนี้ หัวจักรเป็นหัวจักร คิว เอส วาย ค่อยๆเคลื่อนตัวมานะครับ เอส วาย หมายเลข ห้าสองสองเจ็ด ครับ พ่วงตู้นอนที่ทำขบวนจากสถานีสุราษฎร์ธานีมาด้วยนะครับ เป็นจำนวนสองตู้
และสามารถที่ถึงเวลากับรถที่ถูกต้องและครบถ้วนค่ะ
ขบวนรถด่วนที่ แปดสิบหก นั้นเป็นขบวนที่ยาวที่สุดนะครับตอนนี้ สำหรับขบวนรถด่วนนะครับ เพราะว่ามีการพ่วงตู้นอนเสริมนะครับที่เป็นต้นทางที่สถานีสุราษฎร์ธานีมาอีกสองตู้นะครับ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรปลายทางสถานีสุไหงโกลกครับกำลังจะเข้าสถานีชุมพรในชานชาลาที่สี่นะ ก็ขณะนี้ขบวนรถด่วนที่แปดสิบหกนะครับก็รอหลีกอยู่นะครับ รอหลีกอยู่นะครับ ยังไปไม่ได้นะครับล่าช้านิดนึง เดี๋ยวให้ขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งเข้าจอดเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวแปดสิบหกค่อยออกไป
ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาทางที่สามขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนที่แปดสิบหกมาส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีนครศรีธรรมราชปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ The next train platform number three the express train number eighty-six from นครศรีธรรมราชสู่กรุงเทพอภิวัฒน์
ใกล้เข้ามาแล้วครับ วันนี้วันดีนะครับผมที่ได้มีโอกาสมาถ่ายขบวนรถไฟที่สถานีชุมพรนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลามากสักเท่าไหร่นะครับที่จะได้มาถ่ายขบวนรถต่างๆนะ แต่ก็เสียดายมากเลยครับที่ผมตั้งใจจะเดินทางต่อไปที่หลังสวนนะครับกับขบวนสองห้า เก็บเกี่ยวภาพบรรยากาศภาคต่อจากการเดินทางครั้งที่แล้วนะครับบันทึกการเดินทางช่วงปีใหม่นะครับที่นั่งจากสถานีธนบุรีมาถึงสถานีชุมพรนะครับ ก็ เอาไว้โอกาสหน้านะครับผมจะหาโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ไปหลังสวนให้ได้นะครับบนขบวนสองห้าห้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ หัวจักรที่ทำขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งวันนี้เป็นหัวจักร คิว เอส วาย ครับ หมายเลขห้าสองสามแปดครับ ขบวนนี้ก็ถือว่าเป็นขบวนรถที่ เดินทางค่อนข้างยาวไกลนะครับ กว่าจะถึงปลายทางเนี่ยก็ สายๆของอีกวันหนึ่งนะครับก็ บางวันอาจจะเกือบเกือบเที่ยงเลย
ที่นี่สถานีชุมพรที่นี่สถานีชุมพรค่ะผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมพรขอลงจากขบวนรถ
นะครับ ผู้โดยสารแต่ละคนก็จะเดินทางด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะครับ ก็ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
โปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนค่ะ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่สี่เป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ขอส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุไหงโกลก Attention please train platform number four is the rapid train number one seven one from กรุงเทพอภิวัฒน์สู่สุไหงโกลก ไว้ประจำยานเป็นครั้งต่อไป
อ่า
ขอเรียน
ขบวนรถด่วนที่แปดสิบหกออกจากสถานีชุมพรพอดีนะครับเดินมาไม่ทัน
ที่รถไฟโดยสารทางลักษณะเดินทาง และเป็นอนุญาตโดยสารครั้งต่อไปใช้รถไฟที่โดยสารและเป็นที่ค่ะ
ครับออกจาก คิว เอส วาย หมายเลขห้าสองสองเจ็ดนะครับ วันนี้ดีหน่อยที่บริเวณชานชาลาด้านนี้นะครับมีแสงสว่างมาบ้างผมก็เลยอาศัยมาถ่ายอยู่บ้างนะครับผมถึงแม้ว่าแสงอาจจะน้อยนะครับแต่ก็ขออนุญาตถ่ายในมุมมืดๆนิดนึงนะครับ เดิมทีบริเวณนี้จะไม่ค่อยมีแสงไฟเลยนะครับโชคดีหน่อยครับว่ามีแสงไฟมาบ้าง
Number four is the rapid train number one seven one.
ก็จะนึกถึงบรรยากาศเดิมๆนะครับที่ผมถ่ายในสมัยตอนที่สถานีชุมพรยังไม่ได้มีการก่อสร้าง ในส่วนของลือชานชาลาที่หนึ่งนะครับ ก็จะมืดๆอย่างนี้แหละครับ สมัยที่ใช้กล้องตัวเก่านะครับก็จะมองไม่ค่อยเห็นอะไรนะ วันนี้ขบวนที่แปดสิบหกไม่ได้ยาวมากนักนะครับผม ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ อันนี้ขบวนล่าช้านิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าต้องจอดให้รอหลีกให้กับขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่ง น่าจะมีการ จอดรอเพื่อสังเกตการอะไรสักอย่างนะครับ ก็เลยหยุดขบวนรถไว้ก่อน อันนี้เคลื่อนตัวออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายหน้าขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งกันครับ ผมเดินไปถ่ายหน้าขบวนไม่ทันเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้จะเดินได้ถึงไหนนะ วันนี้ถ้ากล้องรู้สึกว่าบางส่วนภาพสว่างแปลกๆต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าผมใช้ชดเชยแสงนะครับ เพราะว่าจะถ่ายกลางคืนส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมองเห็นเท่าไหร่ ขบวนรถออกไปแล้วนะครับ ไม่ทัน นะ สำหรับสถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีสวีหลังสวนละแมครับสำหรับขบวนรถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ขอผู้ให้ ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ลิ้นพันกันจริงๆเลย เดี๋ยวเรารอ ถ่ายขบวนต่อไปกันครับ ขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ สถานีตรัง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ต้นทางสถานีตรัง ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ พูดสลับกัน ครับ เข้าจอดในชานชาลาที่สามครับ อันนี้อาจจะจบที่ขบวนนี้นะครับ เนื่องจากว่าแบตเตอรี่กล้องใกล้จะหมดแล้วนะครับ ทำขบวนโดยหัวจักร คิว เอส วาย ครับ หมายเลขห้าสองสามเจ็ดครับ มีขบวนครับที่จะเข้าที่สถานีชุมพรในชานชาลาที่สี่เป็นขบวนรถด่วนที่สามสิบเจ็ดและสี่สิบห้านะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกและกรุงเทพอภิวัฒน์ปาดังเบซาครับ ก็ขณะนี้นะครับขบวนรถด่วนที่แปดสิบสี่ก็จอดรอหลีกให้กับขบวนสามสิบเจ็ดและสี่สิบห้าครับ ทำขบวนโดยหัวรถจักร คิว เอส วาย ครับ คิว เอส วาย หมายเลขห้าสองสี่เจ็ดครับ ชุดขบวนแรกก็จะเป็นขบวนของปาดังเบซาครับ อ่า นี่ก็จะเป็นชุดของขบวนสุไหงโกลกครับ นี่กล้องอาจจะมีเอียงบ้างสั่นบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ ดีอยู่บนชันชาลาสูงแล้วถือกล้องไม่ได้สูงตามเลย อันท้ายก็จะเป็นตู้นอนบนอปนะครับ
สถานีชุมพร
ตู้นอนปรับอากาศชั้นหนึ่ง
ชุมพรท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมพรก่อนลงสถา ขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนค่ะ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่ สี่ เป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่ สามสิบเจ็ด และ สี่สิบห้า และส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปากทางสถานีสุไหงโกลกและปดังเบซา Attention please train platform number four with the special express train number thirty-seven and forty-five from กรุงเทพอภิวัฒน์ to สุไหงโกลก and ปาดังเบซา
อีกขบวนหนึ่งนะครับเป็นขบวนรถเร็ว หนึ่งเจ็ดสอง สุไหงโกลกกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ต้องถ่ายแบบเร่งด่วนแล้วครับเนื่องจากว่าแบตเตอรี่ใกล้หมดแล้วครับ ทำขบวนโดยหัวจักร คิว เอส วาย หมายเลข ห้าสองสี่หนึ่ง ครับ ขบวนขวัญใจชาวใต้นะครับ ข้างๆก็จะเป็นขบวนรถด่วนที่ สามสิบเจ็ด และ สี่สิบห้า นะครับ ไม่แน่ใจว่าแบตเตอรี่จะถ่ายพอหรือเปล่านะครับ อาจจะหยุดคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ครับที่นี่สถานีชุมพรครับ